มายดื่มทุกวันมายลดน้ำหนักมาได้รู้สึกเลยอะรู้สึกเลยนี่ทุกคนเพราะว่าไม่มีเวลา เดินทางไปเยอรมัน
อะไรไม่รู้ไส้กรอก
สวัสดีค่ะทุกคน welcome welcome back to my channel นะคะวิดีโอนี้มายจะถ่าย what I eat in a weekend นะคะเหมือนหลายคนอาจจะเห็นใน thumbnail แล้วนะคะมายลดน้ำหนักมาเยอะมากเลยนะคะคือมายลดน้ำหนักมาได้ 18 กิโลนะคะในวิดีโอนี้มายก็อยากจะให้ทุกคนดูว่ามายกินอะไรบ้างวันๆมายจะบอกเลยนะคะว่ามายไม่มี diet หรืออะไรแบบกินผักเฉยๆหรือกิน clean เฉยๆอันนี้ไม่ใช่เลยนะคะมายออกกำลังกายอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะมายก็ถ้าอยากกินอะไรก็กินเลยแล้วแบบมายไม่ restrict ตัวเองว่า อันนี้กินได้อันนี้กินไม่ได้อันนี้มายไม่ทำเลยนะคะเพราะว่าถ้า มายรู้สึกว่าถ้ามาย restrict myself มายก็จะแบบไม่ happy เลยแล้วแบบไม่มี a good relationship กับอาหารนะคะมายก็เลยตัดสินใจถ้าอยากกินอะไรก็ได้ก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ <laughs> วันนี้วันศุกร์นะคะวันนี้คือ Valentine's Day ด้วยนะคะแล้วมายเริ่มกับอาหารเช้านะคะแล้วอาหารเช้ามายกิน Greek yogurt กับ blueberries นะคะกับน้ำผึ้งด้วยแล้วมายก็ดื่มมัทฉะนะคะอันนี้มายดื่มทุกวันเลยนะคะเป็นประจำอันนี้คือขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้แล้วนะคะมัทฉะนี่คือสำคัญมากแล้วแบบมี benefit เยอะมากสำหรับร่างกายเรานะคะมัทฉะรู้สึกเหมือนมี antioxidant เยอะมากเลยนะคะ อันนี้มายดื่มมัทฉะกับ almond milk นะคะแล้วไม่ได้ใส่ความหวานหรืออะไรนะคะเพราะว่า almond milk คือหวานแล้วนะคะคือ sweetened almond milk ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำผึ้งหรือน้ำตาลอะไรอย่างนั้นนะคะไม่ต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่จะไป waxing แล้วโอเคไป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 แล้ว
วันเกิดเลย แล้วบอกมาของแม่
นี่ของมาม่า สูงมาก ตอนนี้ไม่หิวมากไม่กลับมาจากยิมแล้วนะคะทุกคนวันนี้หิมะตกเฉยเลยอะคืองงมากเลยพอดูออกจากหน้าต่างแล้วแบบขาวไปหมดเลยอะแปลกมากเลยเพราะว่าแบบไม่มีใครบอกหรือไม่ได้รู้เลยว่าหิมะจะตกนี่แปลกมากเลยอะ ทุกคนถ้าทุกคนได้ดอกไม้แบบนี้เอากระดาษอันนี้ออกไหมหรือไม่เพราะว่าไม่เห็นหลายหลายครั้งแล้วแบบว่าเขาจะใส่กันแบบนี้แล้วก็ไม่เอากระดาษออกใช่ไหมแต่ ไม่รู้อะไม้น่าจะเอาออกนะแต่มันสวยอยู่อะกับอันนี้พอมาก็ไม่ได้เอาออกเห็นไหม นี่ ใหญ่มากเลยดูดิ ไหนลองดู ว่าไม้ถ้าไม่เอาออกเป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้ เอาออกดีกว่า แบบนี้ไหม ฮิน่ารักอ่ะ อันนี้มันไม่ค่อยเข้ากันอะ แต่ไม้ไม่มีอันอื่น ก็เลยต้องใช้นี้โอเคทุกคนตอนนี้จะบ่าย 2แล้วนะ แล้วไม้เพิ่งกลับมาจากยิมใช่ไหมตอนนี้หิวมากอย่างแรกก็ ชงโปรตีนก่อนนะคะไม้ใช้แบรนด์อันนี้นะคะอันนี้น่าจะไม่มีที่เมืองไทย แต่อันนี้คือแบรนด์ที่ดังมากที่เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรียก็คืออันนี้นะคะคือ ESN ไมชอบแบรนด์นี้มากเลยเพราะว่าไมอะหาโปรตีนที่ไม่ต้องใส่นมใช่ไหมคะเพราะว่าไมอะไม่ได้แพ้นมนะแต่แบบไมรู้สึกเหมือนทุกครั้งถ้าไมดื่มนมอะไมก็แบบอวบอวบนิดนึงแล้วก็สิวขึ้นไมเคยไปอยู่ที่เมืองไทยประมาณ 2-3 เดือนนะคะแล้วตอนนั้นอะ ตอนที่อยู่เมืองไทยใช่ไหมไมก็ไม่ได้ดื่มนมไม่ได้กินนมอะไรสักอย่างหนึ่งเลยก็ชาเย็นชาเขียวอะไรแบบนั้นก็กินอยู่ใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้กินเยอะแต่พอกลับมาที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมไมก็แบบกิน คอร์นเฟลกซ์ทุกวันแล้วตอนนั้นรู้สึกเหมือนอ่ะทำไมเหมือน น้ำหนักเริ่มขึ้นนิดนึงอ่ะแล้วก็แบบงงเพราะว่าไมค์ก็ไม่ได้แบบกินอะไรต่างกันเพราะว่าตอนที่ไมค์กลับมาจากเมืองไทยใช่ไหมไมค์ก็แบบเริ่มกินอาหารไทยมากกว่าแล้วก็แบบไม่ค่อยกินอาหารฝรั่งแล้วรู้สึกเลยอะรู้สึกเลยตอนนั้นคือไม่สบายตัวเท่าไหร่เข้าใจไหมแบบ swollen นิดนึงไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่พอไมค์รู้สึกใช่ไหมไมค์ก็แบบหยุดกินนมเลยตอนนั้นแล้วก็แบบมันดีขึ้นมากเลยอะจริงไมค์ก็เลยแบบอ๋อไม่ได้แพ้นมแต่แบบไม่กินดีกว่า <laughs> ไมค์ก็เลยหาโปรตีนที่ไม่ต้องชงกับนมนะคะที่ชงกับน้ำได้ไมค์ก็ มีอันนึงตอนนี้น่าจะไม่มีแล้ว ก่อนที่ไมค์ลองแบรนด์นี้ไมค์ก็ลองอีกแบรนด์นึงเดี๋ยวไมค์จะใส่รูปให้นะคะ แบรนด์นั้นก็ดีมากคือแพงแต่ดีมากชงกับน้ำได้นะคะแล้วมันเป็นรสช็อกโกแลตแต่ พอไมค์มาเจอแบรนด์อันนี้ไมค์ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย คือชอบมากแล้วแบบอันนี้ไม่ใช่โปรตีนปกตินะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ยินโปรตีน drink ไม่ก็ต้องนึกถึงแบบรสช็อกโกแลตรสวานิลาสตรอเบอรี่อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่โปรตีนอันนี้มันเป็น clear protein นะคะ มันเป็นเหมือน lemonade นิดนึงนะคะ อันนี้คือรส sour power นะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ grape soda คือดีมากเลยอะแล้วก็ต่อ serving มีโปรตีน 24 กรัมนะคะ ต้องผสมกับน้ำ 500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็นี่ดูดิจะหมดแล้ว ไม่ชอบรสนี้มากเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้อร่อย แต่ ไม่ชอบอันนี้มากกว่า โอเคนะคะ ไมก็จะชงโปรตีนแล้วทุกคนดูดิป๊าป๊าไปบังกลาเทศมานะคะ แล้วป๊าป๊าเอาอันนี้มาให้ที่ใส่ขวดนะคะ น่ารักอ่ะ คือไม่เข้าใจว่าเขาทำโปรตีนได้ยังไง แล้วมันเป็น clear protein ไม่เข้าใจอ่ะ คือน้ำใสอ่ะ เขาทำได้ยังไง <laughs> เราก็จะกินอาหารด้วยนะคะ ไม่ใช่กินโปรตีนเฉยๆลืมใส่นี่ เว็บมาม่าทำก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวกัน ชอบมาก ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากมากมากเลย นี่นะคะทุกคน ว้าว คือน้ำเกือบจะหมดละ <laughs> คนอีกนิดนึง ปกติมาจะชอบกินเส้นเล็กหรือเส้นหมี่นะคะ แต่วันนี้มีเส้นใหญ่เฉยๆก็เลยกินเส้นใหญ่นะคะ กินผักจะได้ฉลาดนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีอะไรใส่เท่าไหร่ก็เลย ใส่แค่นี้นะ กินให้หมดหมดเลย นี่ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ แปลกมากเลยเพราะว่าไม่ได้กินเส้นใหญ่มานานมาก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 แต่ป๊าป๊าชอบกินป๊าป๊ากินเส้นใหญ่เฉยๆอ่ะป๊าป๊าไม่ชอบเส้นเล็กเลย หรือเส้นหมี่แปลกอ่ะ ไม่รู้ทำไม อ๋อ ใส่ผักด้วยนะคะทุกคนผัก จุบวันนี้วันวาเลนไทน์ทุกคนทำอะไรกันบ้างมาอยากรู้คอมเมนต์มาด้วยนะมีใครไปเดทไหม หรือไปเดทกับเพื่อนๆ like Galentine อะไรแบบนี้วันนี้มายจะไปกินข้าวนะคะ ไปกินข้าวที่ซูริคเดี๋ยวมายก็จะถ่าย คลิปนะคะว่ากินอะไรมายยังไม่ได้ชิมซุปเลยปรุงเฉยเลย แต่ก็รู้แหละฝีมือมาม่า มาม่าชอบทำก๋วยเตี๋ยวบ่อยอยู่นะทุกคนเพราะว่าเราชอบกิน แล้วป๊าป๊าก็ชอบกินด้วย อร่อยโหดูดิทุกคน ดูเหมือนป่าเลยตอนนี้ ตรงนั้นต้นอะโวคาโดนะคะ ดอกไม้มาม่าและดอกไม้ไม้ คือถ้าหิมะตกข้างนอกแล้วมันหนาวหนาวแล้วกินก๋วยเตี๋ยวนะ มันฟินแบบอื่นเลยอะ แต่งตัวไปไหนจ๊ะ
ทิ้งขยะ
ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอไปทิ้งกับใครอะ
สามี เอาสองเลย
ไหนมาม่าโชว์ดอกไม้ให้ทุกคนหน่อย ว้าวพรุ่งนี้เราไปไหน
ไปทานข้าวที่เยอรมัน
ไปทานข้าวเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันเกิดมาม่าทุกคนมาม่าจะไปเมืองไทยแล้วอีก2 อาทิตย์ไม่ช้าไม่ต้องอยู่ที่นี่ ไม่ไปกินข้าวตอนเย็นยังไม่รู้เลยว่าจะใส่อะไรเมื่อวานไม่ซื้อชุด สีดำอันนึงนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะสไตล์ยังไงคือชุดสีดำเฉยๆที่ซื้อมา เรามาอยากจะใส่รองเท้าบูท วันนี้วันเกิดนางนะคะ อายุเท่าไหร่คะ
40ทุกปี
ทุกคน วันนี้วันเสาร์แล้วนะคะ
Erdgasanlage.
ตอนนี้ 12:20 แล้วมายังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยนะคะ ตอนนี้
Scheine.
เดินทางไป
Hat der Xenon, oder?
เยอรมันอยู่
Geil.
แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่นู่นนะคะ
Feuer.
แล้วรองท้องไมก็ กินอันนี้ก่อน
Du hat die nicht, gell? Gut.
อันนี้เป็นครัวซองไส้ แฮมนะคะ เขาใส่แฮมแล้วก็ราดชีส แล้วก็
Linker Flüssigkeit.
มันจะดูแบบนี้
Ja, nein.
อร่อยมากไว้ชอบมาก ว้า
นี่ไม่อัพนะคะพี่
ว
อะไร
Einer der letzten VWs sind.
มาม่ากินอะไร
มาม่า กิน
Schau dir Elenas Auto an.
อะไรไม่รู้ไส้กรอกไส้กรอก
Knarrt schon Tür.
มันเป็น
ขนมปังมีไส้กรอก
Schaniert.
ขนมปังไส้กรอกนะคะ
Halt. Hier heiß. Da so ein.
ซื้อ มัฟฟินมา กินรองท้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินร้านอาหารนะคะ ไปฉลองวันเกิดมาม่า ยังไม่ได้กินอะไร เลยวันนี้แล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ จะ4 โมงแล้วนะคะ แต่ไมค์ก็ไม่ได้หิวอ่ะ คือเวลาที่ไมค์กินนี่บางครั้งก็แปลกๆ มีช็อกโกแลตละลายด้วย ข้างในเห็นไหม มันเป็นแบบ moist muffin นิดนึงอ่ะ
Schöne Soße.
หวัดดีวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว ไม่ได้กินอาหารเช้าอีกแล้วนะคะทุกคน แต่พอมัทฉะแล้วนะคะ ดูสิแมทช์กับเสื้อด้วย <laughs> วันนี้ป๊าป๊าทำอาหารเที่ยง ทำอาหารเยอรมันนะคะ ดีใจมากเลยอยากกินมาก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 ว้าว อันนี้สลัดนะคะ อันนี้ไม่ทำเองเมื่อกี้ นี่นะคะ อันนี้คือ mashed potato นะคะ ทำเองหมดเลยนะคะ แล้วก็ซอส ทุกคนเรามีซอสสลัดไทยด้วยนะ อันนี้แล้วก็ อันนี้ มาจะทำงานสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วจะดื่มช็อตขิงค่ะ แล้วก็จะกินมัฟฟินจากเมื่อวานนะคะ เพราะยังไม่หมด มาทำงานสักนิดหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็หิว ก็เลย อยากจะทำอันนี้นะคะ มันมีสองลูก อันนี้ แก่มากแล้ว Ist schon warm? Wow.
Ravage!
Raskin that he doesn't have the expectation of himself to do it fast again.
You want to see it before I touch it?
I believe you.
Which means 831 will be playing first. Bring in the blindfold. This is where it gets fun. 831 is blindfolded. It can